สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวสกลคนสวิสพาออกมาเที่ยวข้างนอกบ้านหลังจากที่เป็นไข้บ่สบายช่วงคริสต์มาสเด้อจ้ะ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนหลาย <laughs> เพราะว่าบ่สำบาย โอ้ย ไข้ใส่กับคริสต์มาสบ่ดีเลย วันนี้พาชายเลวินออกมาย่างสูดบรรยากาศธรรมชาติเย็นหนาวๆ ตอนนี้สวิสก็หนาวแล้วค่ะ พู้นเห็นบ่ ภูเขาหิมะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง หม่องเขาเจ้าไปเล่นสกีกัน ภูเขาหิมะเด้อจ้ะ สวัสดีครับ เลวิน โอ้ย ผู้บ่าวก็เลย บรรยากาศข้างบน
Hättest du ein paar mehr Abonnenten vielleicht. Aber natürlich bist du zu faul.
จ่มหยังกันละเดี๋ยวนี้
Mit Scrollen finden.
โอ้ย อันนี้บ้านในฝันของสาวสกลเด้อค่ะ
Zeit weiter.
สีเหลือง
Was?
บ้านหลังนี้สวยไหมเลวิน
Nein.
ไม่สวยเหรอลูก ไหนบอกว่าสวยจะทำให้หม่าม้าหลังนึง ไม่ใช่เหรอ มื้อนี้อากาศดีค่ะ แดดออก พาน้องเลวินมาย่างแถวป่าอยู่บ้าน หลบให้รถไปก่อนลูก Bus ใช่ไหม อ่ะ ไปทางอื่นเหรอ บรรยากาศ
Hier nicht durchfahren.
อ่า แล้วเขาไปทางไหนล่ะลูก
Er muss da durch. Hier ist Weg für
สาวสกลถืกลอตเตอรี่จัก
Man darf nämlich nicht in das
งวดสองงวดจิมาซื้อบ้านแถวนี้อยู่ <laughs> ใช่ไหมเลวิน เลวินจะซื้อบ้านให้หม่าม้าใช่ไหม
Nein.
อ้าว นึกว่ามันจะ ไหนบอกว่าจะซื้อบ้านหม่าม้าไง
War vor 3 Jahren.
ทำงานแล้วจะซื้อบ้านไม่ใช่เหรอ หืม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งฟาร์มงัวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อจ้า ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นจั่งใด
Vielleicht und nicht, dass ich das direkt dann machen werde.
ฮะ
Habe vielleicht gesagt.
<laughs> โอ้ย จะเป็นจ่มเป็นแท้บุเว้ย ลูกชายนี่ก็เลย โอ้ย ไปไปไป พาเพิ่นไปเบิ่งฟาร์มงัวกันเฮา ฟาร์มวัวอีกนานไหมลูก หืม อยู่ตรงไหน ไป น้องเลวินสิพาไปแล้วครับ ไปเบิ่งฟาร์มงัวนมเพิ่นกัน
Die drei beliebtesten Sachen.
วิวบรรยากาศ ช่วงประมาณบ่าย 3 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อากาศดี มื้อนี้แดดออก ฝั่งทางนั้นเป็นหมู่บ้าน ทางนี้ก็เป็นป่า
Bin mir nicht sicher, aber ich denke, es sind Zugvögel. Und jetzt, wenn die noch da sind, heißt es eigentlich, da gibt es irgendwas Geiles zum Fressen.
กาบินเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กาแตกฮัง อากาศปานว่าช่วง Frühling ไหมเลวิน ช่วงปานฤดูใบไม้ผลิไหม นี่มันเดือนธันวาสำหรับคริสต์มาสหิมะตกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอากาศบ่หนาวปานใดเลย ไปเลวินเฮา เป็นหยังคือเฮ็ดหน้าตาจั่งซั้น <laughs> นั่น อ๋อ นั่นกาตัวนั้นมันอยู่ตัวเดียวบนต้นไม้นั่นเห็นไหมเลวิน เห็นบ่ ซูมเบิ่งเด้อพี่น้อง
Die sind jetzt gelandet, das heißt, es gibt dort wirklich was.
เอาไป ไปเฮาไปเบิ่งงัวนมปะ น้องเลวินพาไปเบิ่งงัวนมพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ แดดออก เบิ่งแต่ต้นไม้ก็แห้งโลดพี่น้องเอ้ย มันหนาว ไปฮอดพุ้นแล้วลูกชายข้อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง ทางบ้านเฮาก็คือจั่งสิหนาวคือกันเนาะ คือสิได้ผิงไฟคือกันละ แต่ว่าอยู่นี่ดังผิงไฟทางนอกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
Damit er nervt die Bauern, dass er die Samen
เบิ่งอีกาเด้อพี่น้อง ฝูงอีกามาหากิน
Nie wieder Reis.
แมงอิหยังล่ะหนอนบ่หรือว่าเม็ด เขาเจ้า เม็ดไอ้ ข้าวสาลีบ่ ที่เขาเจ้าเอามาหว่านพวก อีกามันก็บินลงมาจิกกิน แต่มันก็เกิดต้นเขียวแล้วเด้พี่น้องมันคือมากินบ่เซาบ่ พู้นน่ะบ่แม่นฝูงน้อยๆ แต่เขาเจ้าก็บ่ไล่เดะค่ะอยู่ทางนี้เขาเจ้าปล่อยมันเป็นธรรมชาติ ได้แล้วก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา เอาอันที่เหลือเขาเจ้าบ่ใช้ สารเคมี เพื่อที่สิทำลายนกทำลาย พวกแมลงอิหยังได้อยู่นี่ อันนี้ก็ต้น หมากแอปเปิลเด้อค่ะ ช่วงนี้มันหนาวแอปเปิลก็บ่มีใบไปเลวิน หนาวติคือมายืนสั่นงึกๆอยู่แท้หำ
Außer du möchtest den Mitleid machen.
เบิ่งอยู่นี่เขาเจ้าก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์คือกันเด้อพี่น้อง ผลิต ไฟ จากดวงอาทิตย์ ขนาดอยู่นี่บ่ค่อยมีแสงแดดเด้อค่ะยามช่วงหน้าหนาวนี่ เพิ่นสิได้แสงแดดส่วนมากแต่กับยามหน้าร้อน เพิ่นก็ยังใช้แสงโซลาร์เซลล์ บ้านเราประเทศไทยนี่มี พระอาทิตย์ ตลอด สมควรที่ใช้กันเด้อค่ะโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ก็สิเข้า4 โมงแลงละก็เริ่มจะมืดแล้วพระอาทิตย์เริ่มสิตกดินละ แสงอาทิตย์งามบ่พี่น้อง เบิ่งสวนหมากแอปเปิลเพิ่นอยู่นี่เขาเจ้าก็กางมุ้งให้คือกัน แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วเขาเจ้าก็เอามุ้งออก มาฮอดฟาร์มวัวแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าคือมืดแท้ล่ะ เพิ่นก็พากันเก็บหญ้าใส่เลาะไอ้ ม้วนๆๆไว้คือบ้านเราเก็บเฟียงเด้อพี่น้องเด้อ ฮะเลวิน วัวมันไปไหนหมดล่ะลูก วัวเข้าคอกหมดแล้วมีลูกวัวอยู่สองตัว
Ja, der möchte. Der hat Hunger.
<laughs> มันหญ้าอะไรล่ะนั่นน่ะมาให้มันกิน
Die mögen
ไหนเดินไปใหม่สิมันเรียกอะมออะมอตะกี้เนี่ย
Nicht meine Hand.
ลูกงัวเพิ่นมีโตใหญ่อ้วนๆเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เนี่ย แต่ว่าคนอยู่นี่เขาเจ้าเพิ่นบ่กินน่องงัวเด้อพี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าเอาไปไสสงสัยเอาไปถิ้มหรือว่าบ่รู้คือกันหรือให้แม่มันกิน มีตั้งแต่ คนอยู่บ้านเฮาน่ะเพิ่นพากันไป ซื้อมาแล้วเอามาขายลงในเฟซแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าไปรับมาจากไส แต่ว่าอยู่นี่บ่เคยเห็นเขาเจ้ามาขาย มีแต่ เขาเจ้าเอาไปถิ้มแล้วนะว่า เบบีออกลูกมาเพิ่นก็สิ แต้มใส่หูให้เลยทั้งสองข้างพู้นน่ะ
Die zwei streiten sich um die Milch.
พู้นน่ะหมู่มาพ้อกัน
Ah.
<laughs> เป็นตาฮักแท้หำ โอ้มีอีกสองตัวอยู่ในพู้นน่ะ
Nein.
เบเบอรี่ เพิ่นนอนอยู่ในนั้นเพิ่นหนาว โอ้ย อยู่นี่เป็นฟาร์มวัวนมพี่น้องเอ้ย ซุมนี้เป็นแม่เพิ่น อ้าวเพิ่นพากันออกมานอนอยู่ทางนอกมื้อนี้ พู้นน่ะ แม่พันธุ์วัวนมโอ้ย มีแต่นมโตใหญ่ อะมอ คุณน่ะนมห้าวนมเพิ่นน่ะ โตใหญ่คักเด้อพี่น้อง คืองัวบ้านเฮาเห็นบ่เพิ่นย่างออกมาแล้ว พู้นซุมหนึ่ง เพิ่นก็พากันออกมายืน เกาหลังมีฮอดเครื่องขัดหลังเกาหลังพู้นเด้อ หม้องนี้เพิ่นก็ให้น้ำกิน โอ้แม่วัวพันธุ์ วัวนมพู้นน่ะห้าวนมบ่แม่นน้อยๆ วัวนมประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รู้สึกว่าเพิ่นสิเอาเข้าไปรีดนมวัวจ้ะเอาออกมาแต่ละโตแต่ละโต แล้วก็ให้มาอยู่ฝั่งทางนี้ ตอนนี้สงสัยเพิ่นสิรีดนมแล้วล่ะมั้งนี่หรือบ่ทันได้รีดนมยังใหญ่อยู่ ยะ ฮะ <laughs> เอาหญ้ามาให้มันกินมันกินเป็นด้วยดิ เพิ่นน่ะ เอาหญ้ามาป้อนงัวอีกมันกินเป็นแล้วเลวิน สำหรับคลิปนี้สาวสกลก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ นี่แหละ
Kühe müssen einfach nur Steine fressen, dann verdauen sie schon.
ฟาร์มงัวนม ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาเจ้าก็เฮ็ดเรือนให้ดีดี เพราะว่าอยู่นี่มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลคนสวิสแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
Nee.
ได้เอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องให้มาเบิ่งนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่กด ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า
Das ist richtig.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเลวิน
สวัสดีครับ
<laughs> ข้าตั้งแต่เล่นนำงัว <laughs> ว่ามาเล่นนำงัวตั้งแต่น้อยแล้วจ้ะน้องเลวินนี่ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้า